ครับสำหรับใครที่ต้องจอดรถตากแดดเป็นประจำนะครับ แนะนำน้ำยาเคลือบสีตัวนี้นะฮะKAKE นะครับ เป็นน้ำยาเคลือบเงานะฮะตัวนี้ป้องกันรังสี UV ด้วยนะ เนี่ย โดยทั่วไปก็คือน้ำยาเคลือบพวกนี้มันจะลื่นหมดแหละครับ แต่ว่าต้องดูด้วยตัวไหนป้องกันรังสี UV นะฮะตัวนี้ป้องกันนะ เนี่ย วิธีใช้ก็เขย่าเขย่าฉีดฉีด แล้วก็เช็ดให้ขึ้นเงานะครับ แค่นี้ เนี่ย ก็สามารถปกป้องสีรถได้แล้วสำหรับใครที่จอดตากแดดเป็นประจำนะครับ อันนี้ช่วยได้ เพราะเดี๋ยวนี้แดดเดี๋ยวนี้แรงนะครับ สีรถเดิมๆก็ด่างได้นะครับ ราคาไม่แพงนะเพื่อนลองซื้อไปใช้ดูนะครับ ลองสักขวดหนึ่งก็รู้เรื่องนะ เนี่ย เดี๋ยวเราฉีดไปแล้วก็เช็ดได้เลย แต่ว่าต้องล้างรถให้เลี่ยมก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเอาน้ำมาราดดูนะ นี่ตรงที่ไม่ได้เคลือบมันจะเกาะแบบนี้นะครับ เนี่ย ตรงที่เคลือบนี่ก็คือแทบไม่เกาะเลย นี่ตรงนี้ไม่ได้เคลือบ แต่ผมเคลือบอยู่แหละของเก่านะอันนี้เคลือบใหม่ เนี่ยข้างๆตรงนี้ไม่ค่อยได้เคลือบ เนี่ยอย่างน้อยเคลือบฝากระโปรงหลังคานะครับ จุดที่โดนแดดเยอะนะครับ ก็ช่วยปกป้องสีรถได้นะครับ แนะนำเลยตัวนี้ เนี่ยKAKE ถูกใช้ดีป้องกันรังสี UV ด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนลองสั่งไปลองดูได้ครับ ราคาไม่แพง